ค่ะ ใครต้องการอะไรนะคะ เดินทางมาทางไกลนะคะ ที่อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตั้ง จี พี เอส มา นามนนะคะ นามน จังหวัดกาฬสินธุ์ถึงนามนแล้วค่อยพิมพ์ต่อว่า ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ ที่บ้านโนนสามัคคีนะคะ ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มาขอพรขอโชคขอลาภนะคะ ค่ะ ที่นี่นะคะ ป้าทิพย์ Channel นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้พานะคะ ลูกสาวมาจากกรุงเทพนะคะ กทม ทำงานอยู่ที่นู่นนะคะ ไฟฟ้านครหลวงค่ะ นานๆมานะคะ ก็ได้พามาขอโชคมาพึ่งพาบารมีปู่นะคะศรัทธาบารมีปู่นะคะ สาวเคยมาเคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ขับรถมาเองเกิดอุบัติเหตุกระดูกสันหลังหักนะคะ ก็เลยได้รักษาเนี่ยค่ะอ่าท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดเก้านะคะเก้าติดนะคะ วิ่งรูดรูดเก้านะคะ ค่ะ ปล่อยแล้วอาจารย์ปล่อยแล้วไม่กักนะคะต่องวดไม่กักนะคะ ไม่มีกักนะคะ อาจารย์นอตตี้พอได้แล้วก็ต่องวดเลยค่ะ คนก็ได้โชคเยอะนะคะ กับอาจารย์นะคะ ปู่ใหญ่นะคะ กับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะ ได้กันเยอะนะคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ จะบนโชคลาภหรือหน้าที่การงานการเงิน การค้าการขายได้นะคะ มาบนค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมที่เดินทางมานะคะ โชคดีทุกท่านนะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ ได้โชคตลอดปีตลอดตลอดไปตลอดปีนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดินทางกลับด้วยโคสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้โหมาเยอะนะคะ วันนี้ฉลองนะคะ แห่ฉลอง ฉลองนะคะ ฉลองกันปีใหม่นะคะ ค่ะปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะ ป้าทิพย์ Channel ค่ะ ใครมาก็มา ขอโชคขอลาภขอ แล้วก็บนนะคะ บนไว้นะคะส่วนมากจะขอ บนดอกผลไม้เก้าอย่างนะคะสำเร็จก็แล้วก็มาแก้บนกันเต็มเลยค่ะท่านผู้ชมทุกวันเลยนะคะ ของมาแก้บนเต็มเลยค่ะ จนค่ำนะคะหลั่งไหลเข้ามาตลอดค่ำเลยค่ะ ป้าทิพย์ Channel ค่ะ ก็ขับรถมากับลูกสาวนะคะวันนี้กลับไปบ้านนะคะ แล้วก็ขับรถพาลูกสาวมาลูกสาวอยากมาขอพรอยากมาเห็นมาเจอนะคะ ก็ได้พามาค่ะ ค่ะป้าทิพย์ Channel ค่ะขอบคุณมากๆนะคะเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะอย่าลืมนะคะช่องป้าทิพย์ Channel ค่ะ ช่องทาง YouTube นะคะช่องยางทาง YouTube เท่านั้นนะคะ ค่ะ ปู่องค์ดำ พระแม่ อ่า มณีจันทร์ นะคะ จันมณีมณีจันทร์ <laughs> ค่ะ โชคลาภค่ะได้กันเยอะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะกำลังแห่นะคะแห่ฉลองหลังปีใหม่นะคะได้โชคได้ลาภแล้วก็แห่ฉลองกันนะคะ <laughs> แห่ฉลองนะคะหลังปีใหม่ได้โชคได้ลาภกันก็มาแห่ฉลองนะคะท่านผู้ชม อืม ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ ฝากชื่อนะคะได้ฝากชื่อฝากโชคลาภฝาก ดวงไว้กับนะคะปู่เวสสุวรรณ เวสสุวรรณโนนะคะ ค่ะ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ โชคดีปีใหม่ <laughs> ค่ะ ค่ะ ได้โชคกันเยอะนะ ค่ะ ค่ะ ปู่วิรุณปักโขนะคะปู่วิรุณปักโข ปู่วิรูปักโขวิรูปักโขนะคะ ค่ะ ปู่วิรูปักโข พ่อเพิ่นอยู่ในห้องนั่นในถ้ำ เข้าไปในถ้ำพุ่นเอารองเท้าไปใส่นี่ไปไปถอดไปพุ่น ใส่ไปถอดไปพุ่น อันนี้ห้องบูชาของ อืม คุณพ่อเพิ่นอยู่ในห้องรูปปั้น พ่อเพิ่นเป็นอาจารย์ ว่าพี่มาพี่จังค่อยไปถอดพุ่น ไปไปพุ่นก่อนก็ได้ พ่อเพิ่นอยู่นี่รอรอลูกของพ่อเพิ่น เก่งพ่อเพิ่นน่ะ เสียชีวิตแล้ว อาจารย์นอดก็มา อืม นี่ขอพร <laughs> อืม เพิ่นไปเข้าห้องน้ำแล้วมั้ง
บ่แม่นอันนี้คือคืออันเพิ่นแท้
หืม
เนี่ยแม่นน้องชายแม่นผู้ใดคือคือเพิ่นอย่างแรงเลย
บ่แม่นบ่แม่น
เสื้อดำดำ
บ่แม่นบ่แม่น
แม่นหน้าตาคืออย่างคักเลยแหมไปเบิ่งหน้าตา
เคยญาติละมั้ง แม่ก็บ่ฮู้ดอก นั่นล่ะขอพ่อเพิ่นไปเสี่ยงโชคก็ได้ พระเจ้านี่ อันพ่อเพิ่นรอรอ หน้าคมดังคม ดังคมค่ะ ค่ะ <laughs> อ่าขอโชคขอลาภ นะ ป้าทิพย์ Channel นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ป้าทิพย์ Channel ก็ เออ บนเหล้าสี่สิบมาตั้งไว้ ค่ะ เป็นจอม เหล้าสี่สิบ มีตังบ่ลูกหนีบติดต่อแล้วขอพรเพิ่น มีบ่ อืม อืม มีบ่ หืม มันสิเก่งลงมาอีก ยัง คันบ่มีคือศูนย์แม่นหยังเลขหยัง
สาม
สาม ขอหวยหยังหวยลาวหวยไทยหวย ฮานอย
เอา คือออกคือออกสามแท้
ยังนั่น เอาติคือเก่าติ
เออสามสาม
หวยเบิ่นติ มื้อนี้วันหยัง วันจันทร์บ่ อืมวันจันทร์มื้อนี้ หยัง
สามสาม
อันนี้หยังเก้า
สามสามเก้า
โอ้ น่า สามสามเก้าอ่า อ่าสามสามเก้า นะคะท่านผู้ชม สามสามเก้าจับ ใส่กันได้นะคะแยกได้นะคะ อ่าซื้ออะไรก็ได้นะคะ งวดสิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ด ให้วิ่งรูดเก้าติดเก้านะคะ อันนี้เมื่อกี้เนี่ยขอได้สามสามเก้าท่านผู้ชมค่ะพิจารณานะคะ <laughs> โปรดพิจารณาค่ะ ใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อะไรก็ได้ค่ะนำไป <laughs> รายวันก็ได้นะคะต่างประเทศค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าทิพย์ Channel นะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะ เข้าถ้ำขอพร นะคะ <laughs> อืม ลืมนะคะป้าทิพย์ Channel ค่ะ ช่องป้าทิพย์ Channel ค่ะ
บัตวิ Channel
ป้าทิพย์ Channel ค่ะ
ป้าทิม Channel เดี๋ยวจะไปหาดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะช่อง YouTube ป้าทิพย์ Channel ค่ะ
อันนี้แบบอันนี้ดูสดเลย
ค่ะ เดี๋ยวก็ลงอันนี้บางทีก็ไลฟ์สดถ้าเข้ามานี่สายสัญญาณจะหาย ค่ะ ค่ะเข้าไปดูเดี๋ยวจะไปลง YouTube ช่อง YouTube นะคะ
เห็นอยู่ดอกไปค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้นี่ลูกสาวจับอ่าปิงปองได้ สามสามเก้า ค่ะสามสามเก้านะคะ ไปทางนั้นก็ออกค่ะได้ค่ะได้
นี่ไงก็คงมาดี
ค่ะ ทางเดิมค่ะ ค่ะ อันนี้ทางเดิมนะคะ ค่ะ ไป ไปไหม ค่ะ นะคะป้าทิพย์อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาด้วยค่ะ อ่า อันนี้ลูกสาวใคร
สวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามช่องป้าทิพย์ Channel ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ป้าทิพย์ Channel ช่องชาม YouTube นะคะ ค่ะ ที่ตำหนักใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ อ่าป้าทิพย์ Channel นะคะ ขอบคุณมากค่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะ เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะโชคดีต้อนรับปีใหม่ ขอให้ทุกท่านได้เงินแสนเงินล้านนะคะค่ะโชคโชคนะคะ ทุกท่านนะคะ ค่ะ ใครไม่มีโชคก็มาเปิดดวงกับอาจารย์นะคะ ที่ตำหนักปู่ใหญ่ ได้จริงๆนะคะ ค่ะ เมื่อก่อนป้าทิพย์ Channel ก็เหมือนกันมาเปิดดวงกับอาจารย์ อ่าพอมาเปิดดวงก็เป๊ะๆเลยค่ะ สำเร็จตามนะคะ ค่ะ ป้าทิพย์ไปถ่ายทำได้ยังไงเขียนไว้ก็ไม่เอา เมื่อก่อนนี้ดวงไม่เปิดค่ะ พอมาเปิดดวงนี่ไม่เคยพลาดเลยค่ะ ค่ะ ประสบการณ์มาจริงๆเราเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นอาจารย์ เชื่อมั่นปู่ค่ะ ศรัทธาบารมีปู่ศรัทธาเต็มร้อยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> ค่ะ <coughs> ขอให้ท่าน สมหวังนะคะ อ่า โชคโชคร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ทุกท่านใครมาก็หวังนะคะ อ่า หวังโชคหวังลาภนะคะ บางคนก็ได้ใช้หนี้ใช้สินปลดหนี้ปลดสิน ค่ะ ได้ใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่เข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าทิพย์ Channel นะคะ ขอให้คอมเมนต์ด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอให้ท่านเดินทางด้วยสวัสดิภาพนะคะ ค่ะ หนู อ๋อ สอง <laughs> สอง อืม อะไรคะ ได้ ได้สอง
เดี๋ยวบ่เห็นอันนี้เลขอีหยังค่ะ
ค่ะ
เลขหยังค่ะ
สี่ สี่สามค่ะ
สี่สิบสามบ่จ๊ะ
ค่ะ สี่สามค่ะ ตัวเล็กเล็กเนาะ
โอ้จ้ะ
ตัวเล็กค่ะ เป็นไง
โอ้ยเลขห้าบ่จ้ะเลขห้า
ค่ะ ค่ะ หืม
ห้าตัวเดียว
หนูหนูดูที่
จ้ะ
ไหน
เนี่ยว่า
ห้าตัวเดียวแม่นบ่
เมื่อ
เอานี่ไงเลขห้าจ้า
เลขห้าเหรอ
เลขห้าค่ะ ก็ไปอ่านคำเซียมซีที่ห้า
เออ เมื่อกี้นี่สอง คนทางนี้จับไปสอง เลขห้า
สิบห้า
สิบห้า เอาค่ะ สิบห้าค่ะ ใครต้องการวันนี้วันวันอังคาร ก็ไปพิจารณาต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้าน <laughs> สิบสาม เป็นไงสิบสามว่าไง
สิบห้า
โอ้สิบห้า
ดีมาก ผมอารมณ์หมาย ผลจะงามหนักหนา พาทีทาย ถ้าค้าขายยอดดีมีกำไร แม้นถามบุตรสุดที่รักประจักษ์ชัด เป็นความสัตย์ ชายตรงอย่าสงสัย ถามหาคู่จะได้ชมสมดั่งใจ แม้นถามไถ่ลาภหนาก็ว่าดี เรื่องเจ็บไข้หายวันกระชั้นชิด ไม่มีผิดไข่กบประสบศรี จะเร็ววันพลันฟื้นคืนชีวี ถามลูกหนี้ ยากประสบได้พบพาน โชควิไลใบนี้ที่สิบห้า
สาธุเชียงซีสัน
ไม่เลือกว่าหญิงชาย บรรยายสารว่าเลิศล้วนควรคิดจิตชื่นบาน เกษมสารโดยวัยใบเอ่ยใบไวใบดีเอ่ยสิบนี่จะแนวดีๆแท้
ไปนั่นล่ะ
อหย่างอยากได้แต่แหวนพญานาค
เขากลุ่มพิเศษ กันนั่นเราไปเบิ้งน้ำเพลินมาเอารองเท้ามาพี่เอารองเท้ามาพี่มาอ่ามาเบิ้งเหรออ่าปูปูกับค่ะป้าทิพย์ Channel ค่ะ
แหวนสองเก้าเก้าร้อยเก้าเก้า
มาดูซิค่ะค่ะค่ะดูดูนะคะ วัตถุมงคลนะคะ
ถ้าเป็นแบบ
ของอาจารย์นอตตี้นะคะ ที่ตำหนักปู่ใหญ่
อันนี้จะเป็น
อาจารย์นอตตี้ค่ะ
จ้า
อันนี้จะลอก
ไม่ค่ะ ไม่ลอกไม่ดำ
ปู่พญานาคปู่ปู่ปู่
นี่แบบ
เอาเลือกเอา ค่ะ
แบบไหนคะ
แบบเล็กๆเป็นพญานาคเล็กๆ
เล็กสุดแล้วค่ะ <laughs> อันนี้เล็กสุดแล้ว
แม่งามบ่
อืมงาม
เป็นพระประจำวันเกิดค่ะ
อ่ะ
ไม่ใช่สีนี่
อืม
ใส่ทองบ่อยากบ่มักใส่ทอง
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกำไลนะคะ
ค่ะ
อ่าค่ะบูชา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ค่ะของปู่
แล้วก็องค์ปู่พญานาค
ค่ะ
ถ้าเป็นแหวนนะคะ จะบูชาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ถ้าใครสนใจมาที่ตำหนักของอาจารย์ได้นะคะ
สวยมากเลยค่ะสวยมากเลยค่ะ
ลูกสาวหรือว่าอะไรคะแม่
<laughs> ป้าทิพย์ Channel
<laughs>
ค่ะ
ลูกสาวสวยใช่ไหมคะ
ป้าทิพย์ Channel ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากช่องของป้าทิพย์ Channel ด้วยนะคะ
อันนี้ปู่พญานาคของป้าทิพย์ Channel ค่ะ นี่หลายปีแล้วนะคะนานแล้วค่ะ
แต่ทำไมมันดูแบบ พี่รู้สึกแบบว่ามัน
สวย
หมายถึงว่ามันรัดเกินไปหรือพี่อ้วน
<laughs>
สำหรับคนแขนเล็กจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่า
แต่แต่ใส่ไปก็น่าจะ
อืม
น่าจะแบบยืดให้อยู่หมายถึงว่าแบบ
อืม
นี่นะคะ จะเป็น อ่า หลวงปู่นะคะ อันนี้เป็นที่บูชาของบูชา อันนี้ป้าทิพย์ Channel ก็กำลังสแกนจ่ายตังค์อยู่นะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอ จบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ อืม